ออโต้ไลค์ ออนทัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงปลายปีอย่างนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาท้าทายความหนาวกันที่เขาใหญ่นะครับ กับกิจกรรมของ ISUZU ที่ชื่อว่า New ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Unlock the Master Spirit นะครับเป็นการเชิญชวนลูกค้านะครับรวมถึงสื่อมวลชนนะครับเดินทางมาที่สนาม แปด สปีด เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับมาสัมผัสสมรรถนะในรูปแบบการขับขี่แบบออฟโรดนะครับของ New ISUZU V-Cross คันนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน Autolite on Tour ครับ
วันนี้ก็จัดเป็นเส้นทางที่สองนะคะ ก็มีลูกค้านะคะจากหลากหลายจังหวัดเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์รูปแบบใหม่ของทาง ISUZU นะคะ เราอยากจะเปิดประสบการณ์ให้กับลูกค้าของเราค่ะ ได้ขับรถแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ รวมทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นระหว่างลูกค้า ISUZU ด้วยกันด้วยค่ะ ก็หวังว่าลูกค้านะคะจะชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ ในกิจกรรมที่เราจัดให้ในวันนี้ค่ะ
การนำรถทดสอบที่ชื่อว่า ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ มาทดสอบรถยนต์นั้น เราแบ่งออกไปสอง track track แรกคือในความเป็นของ Super Track หรือว่า สี่คูณสี่ รถยนต์จะได้ใช้ในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ชื่อว่า สี่ แอล หลังจากนั้นเราจะให้ท่านนั้นได้ลองประสบการณ์การขับขี่ที่เรียกว่าอุปกรณ์พิเศษติดตั้งจากโรงงาน การขับวันนี้นั้นสถานีมีทั้งหมด ห้า สถานี หลังจากทุกท่านนั้นคุ้นเคยกับความเป็น โฟร์ บาย โฟร์ แล้วก็มาลองขับกันที่ Fast Track ก็อยากฝากเรียนว่ารถยนต์ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ครั้งนี้ที่เป็นครั้งใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ จะเป็นการสร้างปรากฏการณ์เป็นการเติมเต็มความรู้สึก เพื่อเป็นการเติมประสบการณ์แล้วก็พาท่านท่องเที่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ครับ
กับอาจารย์จูเนียร์นะ เดี๋ยวอาจารย์จูเนียร์จะพาเข้าไปใน track ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ได้ลองเรื่องของเอ่อ Rough Terrain Mode นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ก็มีทางเอ่อทาง instructor โชว์เรื่องของ Rough Terrain Mode แล้วตอนนี้เราจะใช้จริงๆใน track เลยนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เข้าสู่สถานีต่อไปนะครับ station นี้มีความสนุกสนานคือเมื่อกี้ทาง instructor เขาให้ข้อมูลแล้วก็จะไปตรงนี้คือ race track นะครับเป็น โฟร์ บาย โฟร์ race track ในการขับขี่บนเส้นทางที่เราเห็นเนี่ยทางข้างหลังทางนู้นนะจะเป็นทางคดเคี้ยวมากๆเลยนะครับจะมีเวลาทั้งหมด ห้าสิบห้า วินาทีนะครับแล้วก็ท้ายรถเนี่ยจะมีน้ำอยู่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งถังถ้าน้ำหายไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะหักลิตรละหนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็เวลาถ้าเกิน ห้าสิบห้า วิเนี่ยนะครับก็จะหักวิละหนึ่งคะแนนนะครับเดี๋ยวลองดูนะ คือเวลาเนี่ยเขาให้ ห้าสิบห้า วินะครับผมใช้ไป ห้าสิบหก วินะครับแล้วก็น้ำเนี่ยลงไปเหลือ เก้าสิบ ลิตรหายไปประมาณ สิบ ลิตรเท่ากับว่าโดนหักไป สิบเอ็ด คะแนนนะครับเท่ากับว่าตอนนี้คะแนนที่ผมมีคือ แปดสิบเก้า คะแนนถูกปะ
แปดสิบเก้า คะแนนแต่สามารถเพิ่มคะแนนได้
โอเค ด้วย
ด้วยการปาลูกดอก
โอเค
นะครับ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ะไป ก็ผ่านพ้นกิจกรรมในช่วงเช้านะครับซึ่งเป็นรอบของสื่อมวลชนนะครับในส่วนของการขับขี่ใน track แห่งนี้นะครับขณะที่ช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของทางกลุ่มลูกค้า ISUZU V-Cross นะครับจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คันนะครับที่เดินทางมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโดยในช่วงเช้าในสิ่งที่เราได้สัมผัสประกอบด้วยเรื่องของการขับขี่แบบออฟโรดนะครับในเส้นทางออฟโรดนะแล้วก็การขับขี่บนทางออนโรดนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องของเอ่อเป้าหมายของเขานะครับอย่างเส้นทางออฟโรดนะครับสิ่งที่ได้สัมผัสคือเรื่องของระบบ Rough Terrain Mode นะครับนั่นคือการขับขี่การถ่ายทอดพลังให้กับล้อไปทั้งสี่ล้อเนี่ยทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับขณะที่ในช่วงของการขับขี่แบบ Race Track นะครับก็เป็นเส้นทาง on road ธรรมดานะแต่ก็เป็นทางคดเคี้ยวนะครับอย่างที่ผมได้ขับไปนะครับก็สามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมรถนะครับทำให้เห็นเรื่องของสมรรถนะของรถนะครับแล้วก็ทำให้เห็นเรื่องของช่วงล่างที่สามารถควบคุมแล้วก็มีความนิ่มนวลนะครับรวมถึงพวงมาลัยที่สามารถควบคุมได้ง่ายดายนะครับขณะที่เรื่องของแรงม้าและแรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับที่ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั้นแน่นอนครับอุปสรรคต่างๆผ่านไปได้แบบสบายๆนะครับและทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่ ISUZU มอบให้กับสื่อมวลชนและลูกค้า ISUZU V-Cross ในกิจกรรมที่ชื่อว่า New ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Unlock the Master Spirit ครับคุณผู้ชม
ออโต้ไลค์ทีวี